สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับนะคะสู่คลิปดวงนะคะ สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณนะ ในเดือนมกรากุมภามีนานะคะ 2568 ของชาวตุลลัคนาตุลนะคะ ซึ่งไม่ว่าจะเป็นตุลในโหราศาสตร์ไทยหรือว่าตุลตกคุณสามารถดูคลิปนี้ได้ค่ะ เราสานตัวตนนะคะ การงานการเงินสุขภาพค่ะ แล้วก็เรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะนิดหน่อยไว้เป็น guideline ให้กับคุณตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าในช่วง 3 เดือนแรกของปีหน้าเนาะ 2568 เราจะเป็นยังไงกันบ้างนะคะ ชาวตุลโอเค เดี๋ยวเราไปเปิดวาร์ปกันเลยค่ะ มาค่ะ เปิดวาร์ปกันมาแล้วเรียบร้อยนะคะสำหรับสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณค่ะ ชาว ตุลลัคนาตุล ตุล ที่เห็นแบบชัดๆเลยอะ คือ ถ้าคุณ plan ที่จะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆในชีวิต ไม่ว่าจะเป็นงานใหม่ งานใหม่ของคุณคืองานใหม่เลยนะ ตำแหน่งใหม่อะไรอย่างเงี้ย พี่ว่าทำได้ หนึ่งไม้เท้าขึ้นสุภะ โดยเฉพาะการสอบแบบสอบรับตำแหน่งอะไรที่เขาแข่งกันเยอะๆอะ คุณมีเกณฑ์ที่จะได้นะคะ คุณมีเกณฑ์ที่จะได้ อย่างเห็นได้ชัด บางท่านในเวลานี้ไปไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาแล้ว นะคะ ไปไหว้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาแล้ว ขอเถอะงานใหม่ ขอเถอะตำแหน่งใหม่ พี่มองว่ามีโอกาสที่จะได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆ อะไรก็ตาม ตำแหน่งวินาศขึ้นหนึ่งดาบ ที่คุณรู้สึกว่าคุณสู้มานานอะ แล้วมันไม่ได้สักทีอะแบบ มันติดห่วง ติดบ่วง ติดแอก ติดสะงอกสะแงกอะไรของคุณอยู่นาน หนึ่งดาบในที่นี้คือได้ละ สมมติไปสอบมาหลายรอบแล้วโหสอบราชการที่นี่มันยากจังเลย ฉันอยากทำงานกรมนี้กระทรวงนี้ ไม่ผ่าน รอบนี้จะผ่าน ฉันอยากไปประเทศนี้ ฉันอยากได้ทุนตัวนี้ ที่ผ่านมาไม่ผ่าน รอบนี้จะผ่าน ผ่านจากการที่คุณไม่หยุดสู้ รอบนี้ได้แล้วนะ เพราะฉะนั้นใครที่มีโอกาสเข้ามาฟังคลิปนี้แล้วกำลังจะถอดใจ จากการที่มีความรู้สึกว่า มันไม่ไหว มันไม่ได้ มันไม่โอ อย่าพึ่ง ใช่ไหมนะ ปีหน้าดาวพฤหัสถ้าหลังพฤษภาไปแล้ว เดี๋ยวพี่เมย์นับแป๊บนึงนะลบกระดุมภาษาสัตตุตะอลิปัตตนิ มรณะ สุภะพอดีเป๊ะ ดาวพฤหัสจรเข้าภพสุภะของคุณภพเนี้ย ไอ้ภพที่แปลว่าการได้งานใหม่เนี่ยที่กำลังขึ้นไพ่หนึ่งไม้เท้ามาเนี่ย ดาวพฤหัสซึ่งเป็นดาวแบบ ในตำแหน่งที่ดีของคุณด้วยอ่ะ เป็นดาวที่ดีของคุณถ้าไม่ได้ตกทักษากาลีนะ จรเข้าภพสุภะนะ มันจะหมายถึงโอกาสที่ดี แน่ๆ การสอบ มีโอกาสสอบได้ การได้ตำแหน่งมีโอกาสได้ คนที่แบบ ว่างงานมานาน ก็มีโอกาสจะได้งานได้ด้วย เห็นไหม อ่ะเป็นหน้าไพ่ที่ดีแล้วก็ตรงกับดาวด้วย ไพ่ที่ดีอ่ะเรียกว่าไพ่ที่ดี เขาเรียกว่าการทำนายไม่ว่ามันจะเป็นโซนไหนอ่ะถ้ามัน ไม่ว่าทำนายด้วยศาสตร์อะไรอ่ะถ้าเขาออกมาแล้วมันมีความเกี่ยวข้องเชื่อมโยง relate กันอ่ะอันนั้นแปลว่าถูกต้อง มันต้องเป็นอย่างนั้นแหละ ไม่ว่าจะทำนายด้วยศาสตร์อะไรอะนะคะเพราะ ทางนี้มันคือทางนี้อะประมาณนั้นนะคะเพราะฉะนั้นชาวตุลคุณมีเกณฑ์ได้งานใหม่มีเกณฑ์ได้โอกาสใหม่ๆขึ้นมา เกี่ยวกับ ต่างชาติต่างประเทศอันนี้ยิ่งสำคัญเลยงานที่เกี่ยวข้องกับบริษัท global ก็ได้นะ งานที่แบบ เจ้านายเป็นต่างชาติก็ได้หรือไปทำงานที่เมืองนอกเลยก็ได้หรืออยู่ในตำแหน่ง การสอบเข้ารับราชการก็ดีหรือรัฐวิสาหกิจองค์กรที่ค่อนข้างใหญ่ๆอ่ะคุณมีเกณฑ์ที่จะได้เลิศมะเลิศแล้วตำแหน่งลาภะขึ้นไพ่เดอะฟูล มันเหมือนแบบ ตำแหน่ง feel งานหรืออะไรที่คุณไม่เคยทำอ่ะ แล้วคุณจะต้องไปเสี่ยงแล้วต้องไปเรียนรู้ขึ้นตำแหน่งลาภะอันนี้พี่ว่าดี เหมือนเป็นแบบจังหวะที่เสี่ยงถูกที่อ่ะ เสี่ยงถูกจังหวะเสี่ยงถูกที่ บางท่านถ้าไม่เคยไปเที่ยวเลย สมมติที่ผ่านมาฉันทำงานตลอด รอบนี้ได้ไปเที่ยวละ ช่วง 2-3 เดือนแรกเนี่ยมีเกณฑ์ได้เที่ยวมีเกณฑ์ได้ออกเดินทางเพราะตำแหน่งการเงินของคุณนะพอขึ้นไพ่8ถ้วยอ่ะมันก็เหมือนเป็นจังหวะที่แบบ มีโอกาสไปเที่ยวมีโอกาสไปเดินทางอะไรหลายๆอย่างค่อนข้างเยอะ ถามว่ามันมีอะไรที่ให้ระมัดระวังบ้างไหม อย่างหนึ่ง อย่าหมิ่นเงินน้อยพี่รู้สึกอย่างนั้นพอขึ้นไพ่8ถ้วยบางครั้งมันจะมีจังหวะที่เหมือนคุณต้องไปทำอย่างอื่น ทำงานอย่างอื่นตำแหน่งอื่นนู่นนั่นแล้วคุณทิ้ง เงินบางก้อนของคุณซึ่งคุณมีความรู้สึกว่ามันอาจจะเป็นเงินก้อนเล็กๆอ่ะ แต่ มันได้บ่อยๆ เช่นถ้าสมมติเราว่างงานมานานตึ้ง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 เราขายของ เราอาจจะขายได้แบบ10 บาท20 บาท30 บาท ต่อเซตขายลูกชิ้นทอดขายอะไรที่มันราคาไม่ได้แพง เสร็จแล้วพอจังหวะพอคุณได้งานประจำปุ๊บคุณทิ้งตรงนี้เลย คุณทิ้งตรงนี้เลยไพ่อยากจะขึ้นมาบอกเหมือนประมาณว่า เด็กถือเหรียญน่ะ แล้ว2เหรียญควีนถือเหรียญตรงเนี้ย เหมือนไพ่บอกไม่อยากให้คุณทิ้งอ่ะไพ่ไม่อยากให้คุณทิ้งไพ่อยากจะ ให้คุณคีปตรงนี้ไว้มันเป็นรายได้อย่างน้อยๆช่วงระยะเวลาที่คุณ มันมีวันหยุดใช่ไหมเราอาจจะยังเปิดร้านเราอยู่แต่เป็นออนไลน์ ขายเฉพาะเสาร์อาทิตย์ก็ได้ หรืออะไรอย่างเงี้ยหรือแบบช่วงระยะเวลาหลังเลิกงานถ้าสมมติมีเวลาว่างร้านนี้ยังเปิดอยู่อาจจะให้คนที่บ้านขายแต่เรากลับมาจากที่ทำงานเรามาช่วยเพิ่ม ถามว่ามันต้องตลอดเวลาไหมมันคงไม่อะแต่ว่ามันเป็นช่วงจังหวะที่ไพ่เหมือนขึ้นมาบอกว่าน้ำขึ้นให้รีบตักอะ อารมณ์ประมาณนั้นนะคะ อารมณ์ประมาณนั้น เพราะฉะนั้นมันมีเกณฑ์ที่มันจะมีรายได้เข้ามา ยิ่งถ้ามันเป็นลักษณะแบบขายอะไรที่คนอายุน้อยๆซื้อได้อะ ไอติม สมมุตินะ ไอติม น้ำผลไม้ น้ำปั่น ชานม ลูกชิ้น เฟรนช์ฟรายทอดอะไรลักษณะที่แบบขนมขนมหรืออะไรเงี้ย ที่แบบ คนอายุน้อยๆซื้อได้ ขายให้คนอายุน้อยๆซื้อได้ หรือคนที่เขามีความรู้สึกว่าถ้าจ่ายด้วยเรทนี้แล้วเขาจะไม่เสียดายเงินแน่นอนอ่ะ ให้ใช้แบบนั้น นะคะ เพราะว่าคุณจะมีโอกาสได้เงินหมุนจากคนแบบเนี้ย จากน้องๆ จากเด็กๆ หรือจากคนที่เขาจ่าย รู้สึกแบบ อุ๊ย ซื้อได้เลย อุ๊ย 20 บาทเองซื้อเลย อะไรอย่างเงี้ยค่ะ 30 บาทซื้อเลย อะไรเงี้ย 10 บาทซื้อเลย อะไรเงี้ย แล้วมันจะได้เงินหมุน ลองดูนะ ลองมองอันนี้ดูนะคะ บางท่าน พีคๆหน่อยอะ พันธุอะ บ้านรถอย่างเงี้ยค่ะ บางท่านมีโอกาสได้นะ ผู้ใหญ่ให้ บางท่านเป็นเจ้านายให้รถประจำตำแหน่ง แต่บางท่านคุณพ่อคุณแม่นะคะ คุณพ่อคุณแม่ให้นะคะ มีมรดกตกทอดมาให้ นะคะ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับกำลังบุญของแต่ละคนนะคะ ก็ว่าไป แต่มันมีเกณฑ์ได้รับการ support แหละ ด้วยหน้าไพ่มากน้อยก็ขึ้นอยู่กับแต่ละคน แวะมาเรื่องความรักกันหน่อยนะคะ เด็กถือถ้วยขึ้น10เหรียญขึ้น มีเกณฑ์มีความรักเข้ามา บางท่านเป็นคนที่เจอในองค์กร ทำงานด้วยกัน องค์กรเดียวกัน เจอในสถานศึกษา เจอในมหาลัย เจอในที่ทำงาน เป็นไปได้ งานชักจูงให้เจอกันได้ แล้วก็บางที10เหรียญมันเหมือนที่ที่ค่อนข้างมีความแพงมากๆ ยังไงดีวะพี่เมย์ แพงมากๆ บางท่านห้างสรรพสินค้าที่ดูลักชู ลักชู ลักชูมากๆ ก็ดูไปที่ไหนมันดูลักชูอะเราไปเดินแถวๆนั้นเราอาจจะเจอ หรือสองถ้าเราไม่รักชูนะ ตัวเราไม่รักชูนะ คู่เรานี่แหละจะรักชู นึกออกไหม คู่เราเป็นคนรักชูเลย แต่พี่มีความรู้สึกว่าใครรวยไม่เท่าเรารวยนะ เราลองรวยก่อน <laughs> คู่รวยก็ดี แต่เราลองรวยก่อน เพราะถ้า เรารวยก่อนอะคู่ยังไม่มามันก็ไม่เป็นไร ก็อยู่หล่อๆสวยๆรวยๆของเราไปก่อนได้ นึกออกใช่ไหมแบบนั้นนะคะ10เหรียญ10เหรียญเป็นลักษณะแบบนั้น มันน่าจะเกี่ยวข้องกับถ้าเป็นในเคสของคนที่คบกันมาก่อนอยู่แล้วอะพี่ว่ามันเป็นช่วงจังหวะเข้าบ้านนะ คุณจะได้มีโอกาสโยกย้าย ย้ายไปอยู่ด้วยกัน หรือบางท่านเขาพาไปรู้จักครอบครัว เราพาเขามาบ้านเรา เขาพาเราไปบ้านเขาอะไรรู้จักคุณพ่อคุณแม่ปู่ย่าตายายมากงอะไรว่าไป นะมันดูเป็นไพ่แบบเจอคนเยอะๆอะ ตำแหน่งสหัสชะก็ขึ้นไพ่10ถ้วย คือมันดูหันซ้ายหันขวามีคน support ไปหมดเลย เพื่อนก็ support ครอบครัวก็ support มีโอกาสดีๆเกิดขึ้นนะคะ แล้วสิ่งที่สำคัญพอไพ่ขึ้น2ไม้เท้ามันเหมือนเป็นไพ่ของคนที่มีความมั่นคงในชีวิตตัวเองแล้วประมาณหนึ่ง และกำลังจะไปขยับความมั่นคงในอีก step หนึ่ง ถ้าใคร plan ที่จะเรียนต่อ เหมือนที่พี่บอก plan เรียนต่อ plan สมัครงานใหม่ plan เริ่มอะไรใหม่ๆในชีวิตเนี่ย 1ไม้เท้าเนี่ยเป็นไพ่ที่ดีมากๆ มีเกณฑ์ได้แน่ๆ แล้วขึ้น1ดาบตรงนี้ในตำแหน่งวินาศเนี่ยแปลว่าไม่แพ้หรอก ไม่แพ้1ดาบเป็นไพ่ชนะ เป็นไพ่ใบเดียว ในตระกูลดาบที่ดีอ่ะ คือไพ่ดาบอะตกเป็นไพ่เสียเอาง่ายๆ แต่1ดาบอะมงลงเงี้ย คือไพ่ที่ดี เอาใจช่วยชาวตุลด้วย น่าจะครบถ้วนแล้ว ไหมอ๋อขาดอีกอันหนึ่งนี้ ตำแหน่งมรณะ โรคภัยไข้เจ็บ พี่ว่าโรคภัยไข้เจ็บของคุณจะมาจากการกินค่ะ คือ บางท่านคือเมาเนาะ drink ก็ได้ มี drink มีเมาวันนี้ให้ระมัดระวัง ดื่มอย่าขับนะคะ ดื่มอย่าขับนะ แล้วก็บางท่านคืออวบอ้วนมากขึ้น บวม มีความบวมจากการกิน บางท่านบวมโซเดียม บางท่านบวมน้ำตาล <laughs> ก็แล้วแต่ นะ แต่ว่าให้แก้ไขด้วยพฤติกรรมการกิน พฤติกรรมการกินของเราทำให้เราป่วย นั่นแหละ เพราะฉะนั้นก็ไปแก้ที่พฤติกรรมการกินของเรา ไม่ต้องไปบนไปไหว้อะไรที่ไหนนะ ลดที่ตัวเราเนี่ยแหละ ลดน้ำตาล งดเค็ม งดหวาน ลดที่ตัวเรา นะคะ บางท่านกินเปรี้ยวมากไป อะไรกินเค็มมากไป กินหวานมากไป มากเกินไปมันไม่ดีอยู่แล้วนะคะ แก้ไขที่พฤติกรรมการกินที่เหลือพี่เมย์มองว่าโอเคแล้วล่ะ เพราะจังหวะการงานยังขึ้นไพ่ The World เลย นั่นแปลว่าเฮ้ย มันมีโอกาสจบงาน step หนึ่งแล้วไปเริ่มงานใหม่ในชีวิต ไปเริ่มอีเวนต์ใหม่ เริ่ม moment ใหม่ เริ่ม episode ใหม่ในชีวิต แล้วจังหวะการที่คิดที่จะเหมือนแบบ ไปแบบลองเสี่ยงดู ลองเริ่มต้นใหม่ๆในชีวิตดู ในสิ่งที่เราไม่เคยทำ ในสิ่งที่เราไม่เคยกล้า ให้ผลดีกับคุณค่ะ The Fool ขึ้นลาภะ ประมาณนี้ ดีมากเลยอะตุล พี่โอเคเลยนะ สำหรับชาวตุลนะคะ ในช่วงแบบ 3 เดือนแรกของปีหน้านะ โอเค จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปดวงและสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณในมกราคมกุมภามีนานะคะ 2568 ของชาวตุลลัคนาตุลค่ะ ขอบคุณทุกท่านมากๆเลยค่ะที่ผ่านเข้ามารับชมคลิปกัน ขอบคุณสำหรับการกดติดตามด้วยนะคะ Subscribe Like Comment อย่าลืมกดกระดิ่งพี่ลงคลิปที่ดูก่อนใคร วันนี้ไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ